ดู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  คุณไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหม ไม่รู้ตรงไหนจะปลอดภัย อันนี้โต๊ะใครเซนต์นิโคลัส เซนต์นิกอ๋อซันตาคลอสเหรอ น่าจะชื่อเขาใช่ไหมเซนต์นิก ผมไม่มั่นใจ อ้าว ทำไมมันมีคนตายอ่ะ ฆาตอ้าว แล้วฆาตกรอยู่ตรงไหน คุณปลอดภัยป่ะเนี่ย คุณปลอดภัยป่ะเนี่ย ผมเป็นคนดี ผมเป็นเพื่อน ผมเป็นคนดี อ้าวมันมี มันมีหลุมอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค ตุ๊ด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  <laughs> คนดีมากวิ่งตามอีกคนหนึ่ง เขาคงกลัวมากเลยตอนนี้ นอกจากว่าเขาเป็นฆาตกรที่กำลังแกล้งผม เก็บเหรียญดีกว่า เอาเฮ้ย คุณยิงผมทำไมผมไม่ใช่ฆาตกร เขายิงผมแล้วปืนไม่มีเสียงด้วย หนีก่อนต้องหนีจากนายอำเภอแล้วแทนที่จะหนีจาก ฆาตกร โอ้ my god เมื่อกี้ยิงหลังผมเหรอ หยุดยิงผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ใช่ฆาตกร อ้าว ปืนอยู่ตรงนั้นแปลว่าคนมีปืนเมื่อกี้ตายไปแล้วเหรอ เร็วจัง ไหน ผมเดาว่าผมเป็นคนสุดท้ายที่ยังรอดอยู่ ฆาตกรอยู่ไหน ทำไมรอบนี้รู้สึกมันน่ากลัว ยังไงไม่รู้ ผมยังไม่เห็นหน้าฆาตกรเลย เอาเฮ้ย ใช่ป่ะน่ะ <laughs> ผมจะผมชนะใช่ไหมทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลย